สวัสดีครับ
ไว้
พ่อชื่อว่า พ่
ท้องน้อมชุมพลครับ
อทองหนอมชุมพลอยู่บ้าน
น้ำกุ้ง
หนองกุงอำเภอ
บ้านกวาง
เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นเนาะ
ครับ
ครับพ่อน้อมใส่โสมแดง ใส่มาโดดหรอเปล่าครับหรือเพิ่งใส่
ครับเพิ่งใส่เลย
กับมัน
ครับกับสวนแรกเลยนี่
ส่วนแรกเลยเนาะ
โอ้สวนแรก
โสมแดงตัวนี้เนาะ
ก็เลย แม่นละ
ครับ
ก่อนปลูกก็ได้
ก่อนปลูกใส่แบบ
เอาน้ำยานี่
ครับ
แช่
ผสมกับน้ำ แล้วก็แช่ดูกมัน
อ๋อ แช่ทอดมันที่เขาตั้งไว้
ครับทุกดูครับ
ครับอ๋อ
ทุกดูที่มาปลูก
แช่โดนป่ะครับ
ก็แช่ประมาณ20 นาทีแหละจากนั้นก็เอามาใส่สอบไว้
20 นาทีก็ ครับอ๋อ
ค้างอีกคืนนึง
ครับ
มื้อหลังก็มาปลูกเลย
เหมือนอ๋อที่
คืนหนึ่งใส่สอบ
อ๋อ
เมื่อหลังเขา
มัดไว้
ให้มันซึมเข้า
แช่ไว้แล้วจังมาปลูกอีกมือไหม
มือใหม่
ครับ
บ่ได้ปลูก
มันของพ่อนี่จักเดือนนี่ครับนี่
3 เดือนครับ16 มื้อพอดี
3 เดือนกับ16มื้อ
ปลูกวันที่20 พฤษภา
ได้ขนาดนี้
ครับก็ถือว่า
เคยขุดเบิ่งไปนี่เพิ่งจะขุดเบิ่งนี่
บ่ได้เพิ่งนี่คุณ <laughs> บ่คิดว่ามันสิหัวใหญ่ปานนี้คือกันเลย
โอ้โหสุดยอด
โอ้
ก็กลายไปไกลมาบ่ได้กวดบางเที่ย
ดูดิ รอบต้นเลยครับรอบต้นเลย
นี่ครับ
เนี่ย
มัน 3 เดือนกับ10
ดอกอีหลี
กว่าวัน
มันรอบต้นเลย
โอ้นี่
แ
หัวมัน
สุดยอด
ต่ว่าเหลือเสียอีหลี
แค่3 เดือนก็20 มื้อนะพ่อนะ
นับเลยมัน
ครับ
16 มื้อพอดี
พันหยังพ่อ
ท่านเกษตรธรรมดาครับ
พันธุ์เกษตรธรรมดาครับเกินคาดว่าพ่อ
เกินคาดอยู่
เนี่ย
คิดว่าเกินคาดเนาะพ่อใจ
แต่
มีหมดเลยเนี่ย
ได้นี่ว่านี่
พอใจนำ
ผลิตภัณฑ์
กับผลงานนี่เยอะ
นู่น
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ที่เอ็น
ข้างๆก็กำลังลง มัน3 เดือน3 เดือนนิดนึง3 เดือนกว่า
แต่ท่านลองนับเลยมีกี่หัว
อุ้ยมันจะ
ข้างใต้มันนี่มีอีกเด้นี่มี
ข้างล่างก็มีนี่ไง
ข้างล่างมีอีกเด้นี่
1 2นี่ก็มีนี่ มันมีไปหมดน่ะ
นับค่ะท่านนับ
1 2 3
โอ้โดกอีหลีว่ะเลียเสีย
4 5
เหลือเสือนะพ่อเนาะ
ครับเลียเสียอีหลี
7 8 9 10แล้วนี่ข้างล่างก็มีอีกนี่
เออ
นู่น11 12 13 14 15เดี๋ยวดูข้างล่าง
โอ้
ถ้า15หัวนี่ก็พอแห้งแล้ว
โอ้นี่ข้างล่างมีอีกนี่
15 หัวครับ 15 หัวกับพ่อ
อ๋อนี่ แค่3 เดือนนี่
20หัว
นู่นข้างล่างก็มีอีกไหม
ข้างล่างก็มี
ครับ
นู่น
คุณพ่อปลูกจากไรเนี่ยครับนี่
10 ไร่นี่
10 ไร่ให้นี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
10 ไร่ 10 ไร่
10 ไร่ เรามีหม่องอื่นอีก
มีอยู่พุ่น8 ไร่
8 ไร่
นี่ก็มีอีกนี่อุ้ย
อ๋อ
มันออกไป
ปกตินี่
8 ไร่หัวตั้งได้2
หมดเลยนะ
เดือน
2 เดือนคือกันปกติใส่ปุ๋ยต่อปีนี่ประมาณเท่าไหร่
เนี่ยมันเนี่ยมันออกอยู่
ในอัน ปุ๋ยที่เขาใส่ต่อ ที่ผ่านมา
จะ
โอ้โห
เพิ่งปลูกเนาะมันก็
เกือบ
ประมาณบ่เกิน
20 หัวได้ไป
ไร่ละ
ใช่ครับ
20 หัวได้เนี่ย
ไร่ละสอบดอกอัน
กี่หัวนะ
ในละสอบ
นี้หมดปุ๋ย6ถุง
20 หัว
อันนี้ทั้งหมดนี่เบิดปุ๋ย6ถุงแต่เขาใส่ตัวนี้เดี๋ยวไปนี่ไปเท่าใดแล้ว
ตัวนี้
ถ้าเปรียบเทียบกันกับระหว่างใส่ปุ๋ยกับตัวนี้
แซ่ มันก็ประหยัดก็หลายอยู่
ครับประหยัดต้นทุนในการใส่ปุ๋ยหลาย
ประหยัด
อันที่เอาผสมนี่หมดขวดคั่ว
หมดขวดกว่า
ขวดกว่า
ขวดกว่าก็
800กับ400กว่าบาท
400 กว่าบาท
ครับถ้าเทียบกับปุ๋ยเคมีเขาไปใส่กับ800
อะมิโนด้วย
900
สอบหนึ่งกับ800-900
ต่อสอบต่อสอบนะครับ
800 ใช้เป็น 10 กระสอบ
แต่ว่าฉีดก็หมดประมาณ
อืม
ขวดซะไป
โอ้ยลงทุนพันกว่าบาท
ลงทุนพันกว่าบาทได้ทำนี่
ลงทุนพันกว่าบาท
เกินคาด
แต่ว่าคุ้มอยู่
แล้วหัวมันมันดีกว่า
แต่ว่าบ่เคยขวดบางอย่างหัวตะขวดมือแรกเลย
ใช้ตัว
ครับโอ้
อ่ะก็ขวดเบิ่งพ่อก็เพิ่งเห็น
มากวดกันสดๆพร้อม
เออ
มันวะคะ
กันเลย
เพิ่งเห็นบ่คิดว่า
มาเห็นสดๆพร้อมกันเลยเนี่ย
เออ
มันสิหัวใหญ่ปานนี้เด้
ครับโอ้สดๆพร้อม
เมื่อกี้นับเลยจักหัวคะท่าน
15ว่าซั่น
15แล้ว ยังมีข้างล่างอีกเราดูไม่หมดอีก3-4
อยู่ข้าง
หัว20 หัวได้
ครับ
เกือบ20มันนะ พอใจบ่พ่อ
พอใจอยู่
พ่อฉีดจักครั้งละคะเนี่ย
สอง
สองครั้ง
ฉีดสองครั้งเอง
กับสามกับแซ่
อ๋อ สามกับแจครับ
โอ้เบิ่งใบนะใบงามใบมันแบบเลย
ถ้าใบมันเงาแวบอย่างเงี้ยคือมันปรุงอาหารได้เต็มที่มันไม่เหมือนใบเป็นจุดเป็นก้านเป็นด่างเป็นนะ
เดี๋ยวผมจะไปลงผม
เออ
มันจะปรุงอาหารไม่ได้เต็มที่ตอนนี้ลงสู่รากหมดเลย
แต่ ว่า ใบมันนี่ ดีอีหลี
ครับ
ยอมรับว่าเขียวดี
ใบเขียวเนาะ
เขียวเนี่ย
ครับ
ถึงหนาหนาวมันสิช่วงทิ้งใบมันก็บ่ทิ้งเด้ มันจะไม่ทิ้งใบเด้มันก็จะเขียวอยู่อย่างนี้ตลอด
แต่ว่าอยากให้ดีอีหลี
แล้ว
คือแซ่ล่ะให้มากที่สุดเพราะว่ามันไม่ได้กินหลายเด้เพราะ
ครับก็แนะนำให้แซ่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
มันเข้าไปในดูกมันแล้วมันก็
มันจะมีสารอาหารอยู่ของมัน
ค่ะ
ครับมันดูด
โดยตรง เวลา
แล้วนอกจากมันแล้วพ่อใช้ก็ยังมั่ง
แล้วก็เกิดมันตุตายจ้ะ ก็เข้าใส่อยู่
ใส่ เขาก็ใส่
เราใส่
เป็นจังไดมั่งคะเขา
ครับได้อ้อยเด้
ไหวบ่
บ่ทันได้ใส่ครับ
เขางามบ่พ่อ
งามอยู่
โอ้โหพ่อ
เขา อยู่นี่ไปเบิ่งก็ได้
เขาก็งามเนาะ
เขาแต่ว่าฉีดหลายได้ประมาณงานสองงานฉีด40 ลิตรนะแต่ว่างามอยู่
อ๋อ
ครับ
โอ้
งามงาม
ฉีดหลาย
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ให้ คุณภาพเนี่ยคุณพ่อว่า100%เนี่ยไอ้ จะให้100%เต็มหรือให้100กว่าเปอร์เซ็นต์หรือเปอร์เซ็นต์ในการใส่เนี่ยความพอใจเฮาน่ะ
พอใจคือลอยอยู่
รออยู่แม่นบ่พ่อ
เต็มร้อยเลยนะครับโอ้
ลอย
โอ้ขอบ
สุด
อร่อยไหน
ยอด
พ่อยกมืออย่างนี้ด้วยพ่อสุดยอดตรงนี้สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เออขอบคุณค่ะ
มีใส่สมแดงสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยว
คุ้มค่า